R R C T R R C T.
R R C
주변 사람들은 말은 내가 너무 적극적. 이 세상에 그런 사람 어디 있냐고. 그걸 몰래 그녀 몰래 시기하며 하는 말. 내가 부럽다면 그건 그대들이 지는 거.
R R C T. R R C T. R R C T.
R R C T.
주변 사 람들은 말은 내가 너무나 쫓겨 세상에 그런 사람 어디 있으리냐고 그걸 몰라 그걸 몰라 시기하며 하는 말 내가 부럽다면 그건 그대들이 지는 거.
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการสายรุ้งเมจิกโชว์ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้ ครับน้องแบมบูวันนี้พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปชมที่ไหนกันครับ
ค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติค่ะ
ครับและพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอถลางใกล้กับอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนั่นเองครับ ครับงั้นเราไปพบกับผู้ช่วยหัวหน้าของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับและบุคคลที่นั่งอยู่ข้างนายกและน้องแบมบูนะครับ ก็คือคุณนากีทาพลยกเจริญ เป็นภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติถลางแห่งนี้นั่นเองครับ ครับคุณนากีทาพลครับช่วยเล่าตัวอย่างประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับสถานพิพิธภัณฑ์แห่งนี้หน่อยครับ
ครับผม สำหรับนะครับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติถลางนะครับ สังกัดนะครับกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักศิลปากรที่ สิบห้า ภูเก็ตนะครับ สำหรับประวัติพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติถลางนะครับ เราเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็เสร็จเมื่อเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ เราเปิดทำการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยสมเด็จพระเทพรัตนสุดานะครับ สยามบรมราชกุมารี ท่านเป็นองค์ประธานนะครับ มาเปิดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้พร้อมด้วยท่านนะครับ ได้ปลูกต้นไม้ก็คือต้นประดู่ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ จะแสดงนะครับในเรื่องของโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ ศาสนา วัฒนธรรม และประเพณีทางฝั่งอันดามันนะครับ เพื่อเป็นการเชิดชูนะครับ สองวีรสตรีนั่นก็คือท้าวเทพกษัตรีนะครับ ท้าวศรีสุนทรนะครับ ในโอกาสที่ ศึกถลางครบ สองร้อย ปีนะครับผม สำหรับอาคารแห่งนี้นะครับ เป็นอาคารประยุกต์นะครับ พื้นถิ่นภาคใต้ เราเรียกกันว่าฝาขัดแตะ เราได้รับรางวัลนะครับ การออกแบบสถาปนิกนะครับ ดีเด่นนะครับ เราเรียกกันว่าสถาปัตยกรรมนะครับ พื้นถิ่นภาคใต้นะครับ จากสมาคมสถาปัตย์นะครับผม สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับจะแสดงนะครับทั้งหมดห้าห้องนะครับห้องแรกนะครับเราเรียกกันว่าห้องโถงนะครับเรามีโบราณวัตถุชิ้นสำคัญนั่นก็คือองค์พระนารายณ์เราขุดพบที่ตำบลเหลอำเภอกระปงจังหวัดพังงา ห้องนี้เราจะแสดงในเรื่องราวเกี่ยวกับ ก่อนประวัติศาสตร์นะครับที่อายุเนี่ยเป็นพันๆปีมาแล้วนะครับสำหรับห้องที่สองเราเรียกกันว่าห้องธรณีวิทยานะครับจะแสดงการกำเนิดนะครับเกาะภูเก็ตนะครับเราได้รับภูเก็ตเราได้รับสมญานามว่า มังกรคาบแก้วนะครับสำหรับห้องที่สามเราเรียกกันว่าห้องศึกถลางจะแสดงนะครับศึกสงครามเก้าทัพที่เราได้กำเนิดนะครับเกิดวีรสตรีสองท่านนั่นก็คือ ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรหรือท่านผู้หญิงจันทร์และขุนมุกนะครับท่านเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวนะครับที่สามารถต่อต้านนะครับศึกพม่าให้รอดพ้นจากภัยศึกสงครามได้นะครับห้องที่ห้องที่สี่นะครับเราจะเราเรียกกันว่าห้องภูเก็ตในวันนี้นะครับจะแสดง ความเป็นความนะครับศิลปะเนี่ย ประเทศสองประเทศด้วยกันนะครับนั่นก็คือโปรตุเกสและจีนเราเรียกตึกบ้านหลังนั้นว่าตึกชิโนโปรตุเกสนะครับส่วนห้องสุดท้ายนะครับเป็นกลุ่มชนและชาติพันธุ์นะครับที่อาศัยอยู่ในจังหวัดอันดามันจะแสดงนะครับฉากสำคัญนั่นก็คือพิธีลอยเรือของชาวเลหรือชาวไทยใหม่หรือยิปซีแห่งท้องทะเลนั่นเองครับผม
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเปิดเวลาใดบ้างคะ
ครับสำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติถลางนะครับเราเปิดให้ผู้ให้ชมตั้งแต่วันพุธนะครับจนถึงวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกานะครับจนถึง สิบหกนาฬิกานะครับหยุดนะครับวันจันทร์และอังคารวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับผม
ครับสุดท้ายนี้คุณน้ากีทาพลเนี่ยจะมีอะไรฝากให้กับท่านผู้ชมทางบ้านทราบบ้างครับ
ครับ สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่จะมาเที่ยวชมในจังหวัดภูเก็ตนะครับเรามาเยือนดินแดนไข่มุกแห่งอันดามันนะครับเราจะต้องมาชมนะครับโบราณวัตถุชิ้นสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็น ประวัติศาสตร์โบราณคดีศาสนาและวัฒนธรรมนะครับถ้าไม่มาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติถลางนะครับทุกท่านนะครับจะไม่มาถึงจังหวัดภูเก็ตอย่างแน่นอนนะครับเพราะเรารวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเปรียบเสมือนประตูเข้าเมืองภูเก็ตครับผม
ครับสุดท้ายนี้นะครับน้องหยกน้องแบมบูแล้วก็ทางทีมงานสายรุ้งเมจิกโชว์ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณนักกีฬาเพเป็นอย่างมากนะครับที่ให้เก็บความรู้กับช่วงสาระน่ารู้ของพวกเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับและในช่วงสาระน่ารู้วันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วน้องหยกและน้องแบมบูก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย